สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าครับในช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel นะครับผม อยู่กับผมเอบ้านสวนนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ ปอเทืองนะครับผมหลังจากผ่านไปได้ประมาณจัก เดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกดอกแล้วครับผม ส้นนั่นนะครับที่เห็นเป็นดินขาวๆนะครับ มัน เป็นเนินนะครับ ดินมันสูงนะครับ เป็นพื้นที่สูงแล้วก็ แห้งแล้งน้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันอยู่ ใกล้ต้นไม้นะครับใกล้พวกเห็นบ่นี่ต้นยูคาหมู่นี่ ต้นลงไส้ต้นยูคาเป็นดินทรายน้ำครับ ดินแห้งมันก็จะบ่ค่อยเกิดนะครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ก็ นี่ไอ้ตรงนี้มันก็อยู่ใกล้ๆน้ำสางนะครับ หรือว่าเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับนั่นน้ำบ่อ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าน้ำสางนะครับผม มันก็จะมีความชื้นอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันใกล้น้ำสางน้ำมันออกน้ำนะครับผม เนี่ยตรงนี้มีความชื้น ต้นก็จะงามแน่นะครับนี่กำลังออกดอกเลยครับ แต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้ออกหลายนะครับผมกำลังออกเป็นบางส่วนนะครับผมเหลืองงามเลยนะครับ ต้นที่งามก็สูงประมาณ เกือบถึงหน้าอกนะครับผมเกือบถึงหน้าอกของผมนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะปลูก แซมกันครับไอ ปลูกปอเทือง หว่านแซมกันไปกับถั่วผ่านะครับผม อันนี้มันก็จะห่างๆแน่นะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่หว่านปอเทืองมานะครับมีฝนลงอยู่ครั้งเดียวนะครับผม มีฝนลงอยู่เทื่อเดียว ดินก็ยังแห้งอยู่นะครับนี่ผมยางมาดินเป็นแห้งมากเลยนะครับโกยเบื้องข้างล่างความชื้นบ่ค่อยมีเลยครับ นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตอนแรกนะครับผมบรรยากาศตอนแรก ส่วนไฮนั่นนะครับก็เกิดเป็นบางส่วนคือกันครับ บ่เกิดทั้งหมดนะครับผม แห้งแล้งนะครับ ช่วงนี้ใกล้จะสิ้นเดือนกุมภาแล้วนะครับผม นี่มองใดมันมีความชุ่มชื้นมันก็จะเกิด มองใดมันแห้งแห้งมันก็จะบ่เกิดนะครับผมเห็นบ่ แต่ก็บ่ได้ซีเรียสบ่ได้ อหย่างมากมายนะครับผมเพราะว่าเราปลูกไว้ เพื่อจะเป็นปุ๋ยพืชสด นะครับ เป็นปุ๋ยพืชสด เมล็ดพันธุ์ถ้าได้ก็เอานะครับถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับอาจจะไถกบไปเลยนะครับถึงเวลาหว่านเขาก็ หว่านเขาเฮ็ดหน้าคือเก่านะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวปีนี้พลาดนะครับหว่านซ่า ปีหน้าเกี่ยวเขาแล้วน้ำแห้ง ดินยังมีความชื้นอยู่สิฝ่าวหว่านนะครับ ฝ่าวหว่านไว้ๆสิบ่ให้พลาดคือปีนี้นะครับผม นั่นจะเป็นขอไก่ นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจังใดก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่ากด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อสิได้ รับการแจ้งเตือนนะครับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel นะครับผม อีกช่องทางหนึ่งนะครับฝากนำแน่เด้อครับ เพจ Facebook บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ